ไม่เสียงหลังมันเออนั่นน่ะเรียบร้อยโดนโดนแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วตรงนั้น เอามันเต้เอ็กเซนไฟเออร์
เกิดมันมีตัวนึงเกิดเออนั่นแหละ
ตรงนั้นสองตัวล่าสุด ล่าสุดนะไม่รู้เข้าบีไปหรือยัง
One enemy remaining.
เฮ้ยต้องโชว์มังกรงามๆสักช็อต
มีอีกตัวนึงอยู่หลังเหมือนกันฟินิกฟินิกอยู่หลังเหมือนกัน
โอ้ยเลือดหน้าไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือเหลือเกิน
save save save
Last player standing.
เฮ้ยเกือบไป
ไม่เป็นไรว่าคนมีคนนึงแต่มันให้เราหรอก
อันนี้อะไรวะ ออฟเหรออ๋อ
ใช่
แม่ สีสันจริง
เจ้าชิบหาย
ๆนี่กด Y ตรวจสอบด้วย โอ้โหเป็นยังไงหัวกู
อ๋อเพื่อนเข้าซ้ายแล้ว
เออโดนแฟดข้างบนตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช็อตให้เข้าช็อตเลยเข้าช็อตเลยนะไป
ผมออฟอะ
ช็อตมีนะ
ไปหรอก
เอ้ย
One enemy remaining.
หน้าผมหน้าผมกระเด็นกระเด็นกระเด็น เจ็บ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 
อื้อหือขาวจั๊ว ดีนะขาวจั๊วแม่งยิงได้ ถ้าขาวจั๊วยิงไม่ได้นี่มีด่ากันบ้าง
เอ้ยไม่เป็นแมวก็คือดาบวะไม่มีพอ
โอ้ thank you ฮะ
พอ
เออนี่ support ดีนะเนี่ยเราอ่ะ เป็น support ที่มีราคาดีจริงๆเลย ไอ้ที่นี่มันห้องอะไรวะเนี่ยรู้สึก skin ที่เต็มไปหมดเลยสัตว์ ห้องเฮียอะไรวะเนี่ย
ห้องคนรวย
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 ขวาขวาพี่ขวาขวา อ่าเลน่าเลน่าพี่ขวา
ขวาเหรอ
ใช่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 
โอ้โหขวาไม่ทัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย โดนเรา
ยังไงรู้ไอ้เหี้ย ยังไงรู้ บันเทิงจังว่าเหี้ย
มึงไปเลยไอ้เหี้ยกูจะรู้ดิมึงไปดิ
นั่นแหละเก็บออฟนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ๊ยออกมาแล้ว
โอ้กูล็อกไอ้เหี้ยเข้าหัวเต็มเต็มกูเลย
สไปซ์สไปซ์สไปซ์
หลังหลังลูกซอง
อืมอืมกูไม่ได้
ที่มันมีล็อกเก็บล็อกให้หน่อย
ยิงกันโคตรนานเลย
เออพี่พี่เป็นยอดเลย
ศึกชักอะแข่งกันชักใครชักไวกว่าคนนั้นก็ชนะ
หน้าบีหน้าบีหน้า
ปลาแยกเลย
ประตูประตูทางเข้าบี นั่นแหละนั่นแหละ
One enemy remaining.
สองสอง ไม่ได้เป็นควันมันใหญ่จังวะ
โอ้ที่ขวาพี่
ไม่รู้ดิ
ว้าว
ว้าว skin มีสีด้วย
อารมณ์อารมณ์เหมือนแบบ skin ฝั่งโจรกับฝั่งตำรวจอะไรเงี้ยสีฟ้าสีส้มอะ
เออ แต่รู้สึกว่าสีฟ้ามันดูชั่วร้ายไงไม่รู้
ว่าเอ
เอเหมือนจะเยอะนะ เฮ้ยเฮียมันจะรับไปเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยหลุดมาตัวนึงเออขอบใจ อยู่นั่นแหละเก็บออฟอยู่
ตายห่าเลย
มันยังจะเข้าอยู่ใช่ไหม มันยังจะเข้าอยู่
เข้าแล้ว
เข้าเข้ามาเลยได้เลยนะ
อุ้ย อุ้ย
อ๋อ พี่เนมพี่เนมปิดประตูปิดประตูเลยพี่เนมปิดประตูเลย
Last player standing. One enemy remaining.
วันจอวัน
Joke's over! You're dead!
หลบเลยหลบเถอะหลบเถอะไอ้เหี้ยอันตินั่นแหละ
อ้าว
ไปไป
Thirty seconds left.
โอ้ยรอดอันติไปแล้วดูซิตัวตัวสุดท้ายจะรอดไหม
เป็น นั่นไง
โอเค เอาดูซิอ่ะ จบเกมจบเกมจบเกม อืมอืมแลมโบ้แลมโบ้เอามัน
เอา
เฮ้ยแลมโบ้ อือหือ นอนโบไปแล้วไอ้เหี้ย
ไหนวะ
อยากได้อยากเล่นออฟเหรอ เนี่ยบอกไอ้เต้ก็ได้ซื้อเซตเดียวกันมาเลยเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยสักตาจะเป็นอะไรไป
หัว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 เงียบกิ๊บ มันไม่ค่อยดักบีหรอวะ กูมาแล้วไวเปอร์
เฮ้ย
เอ้าเชี่ย
มันเกือบเอาหัวกูได้
ไอพี่เกิดเกิด
พี่เมย์พี่เมย์กด X เลยกด X เลย
อะไรกดกด X อะไร
กดออกลงไง
Revealing area. I have the spike.
มี Vandal drop อยู่ไหมพี่
Last player standing.
โอ้ยหกสอง
ขอ heaven กับบ้าน
จริงกูสิขอวางหน่อย
Spike planted.
One enemy remaining.
เฮ้ยอ้าว
โอ้
โดนไฟคอกตาย
กำลังจะหันไปโดนยากเลยไอ้เหี้ยก็ว่าได้กลิ่นหมูไหมสัส
Revealing area.
เฮ้ยคือยิงเกินป่าวะ เออติดอยู่ เกือบยิงไปแล้ว
มาเด้มาเด้กูรออยู่โอ้ยไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์ ขวาขวาสามห้าสามห้า
เฮ้ยอิ่มกู
มีหมออยู่ด้วย มีขวาขวามีนะ ก็ค่อยๆแถบค่อยๆแถบค่อยๆแถบดูโลกัน
โอ้โหหมอมันหิวไปแล้ว
ซ้ายซ้าย
เป็นล้านเลยเนี่ย
สองสองซ้ายสี่สองซ้ายสี่หมอกับฟินิก
ไปแล้ว
และนี่ก็คือ
ไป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 
สองกระเป๋าตังค์ใหญ่
Thirty seconds left.
โหสุดยอด
โอ้ย ติดต่อพี่
Last player standing.
โอ้ไม่ยิงทะลุมาเลย
รอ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  เออรออีกรออีก
เฮ้ยหลังหรือเปล่าวะ
Enemy remaining.
เออรออีกไอ้
เก็บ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 
ตัวนี้ตัวนี้
เน็ตมึงหลุดนะ
เน็ต
ลุ้นอะไรกันวะ
เก้าไปที่เอา
อ่ามาแล้วครับเขากลับมาแล้ว
ค้างค้างค้างเกมค้างเกมค้าง
เอาครบครบครบ
แก้แก้พี่
อ่ะ
เอาที่บายแล้ว
ฮัลโหล มันแก้อยู่ มันแก้อยู่
เกมแม่งค้าง
อะไรเนี่ย
กูเกมค้างไอ้สัส
จังหวะเยี่ยวเดียว
เดี๋ยวถ้ามึงเป็นอะไรอ่ะ
มาเกมค้างตอนจังหวะเยี่ยวเดียวเนี่ยนะ
ฟีนิกซ์อยู่ซ้ายมือข้างในพี่เนมผมติ๊กให้แน่แน่เนี่ยฟีนิกซ์อยู่ตรงนี้
เจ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 
ว้าว look at this ว้าวเฮียกว่าจะเอาแม่งลง
Know exactly where you
ความรวยนี่มันอะไรกัน
หลังกล้อง
พี่เนมไม่ตายพอดีเลย เจ็ตหายไปไหนอะ
เสียวอ่ะ ไม่รู้ว่าเสียวอ่ะ
มันเข้าหลังเดี๋ยววะเนี่ย
เก้าเก้าดูสวยเก้าดูสวยไป
โอ้โห
เล็งพอดีเลย
ว้า fuck
โอ
เออได้อ้ยู่
ยทำไมกูยิงไม่โดนวะไอ้สัสเลย
ได้อยู่
กระสุนไม่โดน
ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น อยู่แก่นู่นแหละไอ้แสบ
เน็ต
เอ้ากำลังส่องเลยอ่ะอันตีให้อ่ะอันตีพร้อม
เอเว่นอีกตัวพี่ข้างล่างด้วย
เออ
เอ
ว้าว
อแก้ไป
เออไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห I'm I'm almost dead dude
แก้ไป
เออโดนหัวกูนัดเดียวเลย
โอ้โหรีบอิ่ม
You will not kill my ally!
American Sniper จุดหก
American Sniper นี่
โอ้ย แค่นั้นแหละ
เจอไทย Thailand Phantom เข้าไป
กูก็โดนไอ้เหี้ยนี่เม็ดเดียว เหมือนกันอะลูกโม่
Last round before the switch.
มันอะ อย่างนี้
อู้ดี
เนี่ยผมว่าเอ
ชิบหาย
เอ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  พี่เอร้องพี่เอพี่เอ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เยอะ มันต้อง
ตัด
เอาเอเอาเอเว้ย
ซอมบี้นาตี
มันแยกกันโอ๊ยทำไมเอโล่งดีจังเลย
ใช่มันแยกกัน
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่อย่าห่วงดูอยู่
แต่มันรอ
อย่าห่วงมันวางแล้วพี่วะ
คนไม่คิดทำไม่ดอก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  โคตรใกล้
ลาก่อน จี จี นะ
ไม่เอา เอาหมดเลย
เฮ้ยยัง
เว้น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 
ได้สักตัวเหรอวะ
You
แย่
ยากอะไอ้เหี้ย จี จี ถ้ามันได้นี่คือแบบโคตรโหด
เจ๊เด็มเจ๊เด็ม
เออ
Attackers win.
ปืนนี้นี่สเปรย์ไปได้ด้วย
ดูสภาพปืนก็เสียเปรียบแล้วล่ะ อีกตัวไม่รู้ด้วย เออนั่นแหละเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่รู้ว่ายิงไปเท่าไหร่ผมปัก
ไม่เราเราอ่ะเจ็บไหมโดนเขายิง <laughs> ไม่ใช่
เอา เอา
เอ้ย
โอ้กำลังขึ้นลอง
window window window
อ๋อ ยิงไปเท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อะไรแดงๆวะ งี้
Commend Again.
ไหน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 ครับไหนครับ
เขาเป็นอะไร
ว้าว เฮ้ยนี่มันสีสวยดีว่ะ
เออพี่เดมเอาปืนมาถือดิ
มันเปลี่ยน หมายถึงว่ามันเปลี่ยนสีได้ตลอดตามที่ต้องการเลยเหรอ
สีได้สีได้พี่ต้องต้องอัปเกรดอ่ะ
แล้วก็ออกไปหน้าก่อนหน้าเข้าเกมอะ
เปลี่ยนได้หมดเลยใช่ไหม
อ่า
ถ้าเรา
ใช่
ได้หมดเลย
ซื้ออะถ้าเราซื้อเวลอะมันเวลมันต้องซื้ออะ
อ่า
พี่ตายผมเข้าวัดเลยอะ
เฮ้ยหลังเข้า
โหยพี่นี่สุดยอดบอกเลย เป็นไง
พระเจ้าไปเลยพี่
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้สายตัวหนึ่ง
หายแล้วตายห่ากันหมดเลย
พี่นี่จีเนียส นอนเครียดอยู่ข้างล่างเลย
นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้
ไม่ต้องสปอตกูตายแล้ว
มีตัวเกินมีตัวเกิน โอ้มังกรแอนออก
แหมก็ไม่ได้นอนไกลกันมากเลยนะ
แล้วพ่อหนุ่มหยิบ เอ เค ไปไม่ใช้ เอ เค อะ
พ่อหนุ่มเมาเกากับการ set smoke ของเขา
ไอ้พ่อหนุ่ม
เอเค
นี่แล้วเขาก็ยังถือคลาสสิกของเขา
เอเค
เออผมมี
แอน
Last player standing.
เออ
Flawless.
กว่าจะยิง เอ เค
ไอ้เหี้ยนอนวินเทจอยู่ตรงนั้นเลยชิบหาย
Let's get these idiots.
มันบอกว่ามันไม่รู้
อยู่ไปแล้ว
ใช้แล้วกูใช้ไปเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรแดงๆตรงนั้นวะ
ไซเฟอร์ไซเฟอร์อ๋อ
อะไรแดงๆนั้นวะ
ยกเก็บ
สติกเกอร์ อ๋อ bug ไอ้เหี้ย bug
หลังเข้าไอ้สัตว์
เกิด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 กูเกิดให้หน่อย
What the fuck โอเค
เกิดเกิดไม่เกิด เลย
One enemy remaining.
ไม่มี
ขอปืนหน่อย
อยู่ในเอลโบ อยู่ในเอลโบมันอยู่ในเอลโบพี่อยู่นี่
ซีโฟเนี่ยฝากแป๊บ
ด้านในเหรอพี่เนียมระวัง
ตรงนู้นใช่ไหมแป๊บนะ แป๊บนะ เฮ้ยอย่าบังหัวหัว
อ๋อ
ใครมา กูยิงมืดเลยเยี่ย เออนั่นแหละ
ตายห่ากันหมดเลย
ไม่บอก
ไอสัตว์หมอแม่งบูทผิดเวลา
โอ๊ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยตัว ว่ามันเล็งรอเลยอ่ะ
Last player standing.
อืม เอ้ยมีมีมีขวามือตัวหนึ่งข้างในขวามือตัวหนึ่งใครเดินไปวะน่ะ
โอ้แม่โจ้ไอ้เหี้ย
โอ้แม่โจ
โอ้แม่โจ้
เป็นมหาลัยเลยเชียว
เอลโบตัวหนึ่งพี่ขวาขวา
โอ้แม่โอ้แม่โจ คำอุทานเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเกิดเต็มเลยเกิดเต็มเลยเกิดเต็มเลย
อ้าว
ปืนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคิวก่อน
อ่า
ไม่ได้เก้าหนีเลยเก้าหนีเลย
Enemy remaining.
โอ้โหไปแล้วเว้ย
ไปเดี๋ยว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 
เก้าเอาวัน
ขอชื่นชมก่อนตาย
เดี๋ยว
เออ
Last player standing.
เดี๋ยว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 มันมายังไงวะ
วินโดว์วินโดว์ตัวหนึ่งไอ้เก้าเต้เต้เต้
Last player standing.
โอ้โห
เอามันเก้า
โอ้โหไอสัตว์
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเดียว
เลือดเหลือเท่าไหร่วะยิงไปเยอะอยู่นะ
ก็กูยิงไม่โดนนะพี่
ถอยหมดแล้ว
ปล่อยบ้าเลย
ไปแล้วกู ใช่ไหมหมอ เอ้าเฮ้ย
Thrifty.
ไอ้สัตว์
เอาเอาเนี่ย
เก็บบอมเอาไม่เอาตัวสามตัวสามตัว
เอา
ปุ๊บปุ๊บ
กูเยอะมีเยอะมากเลยนะ
ไอ้สัตว์เลย
เขาสนุกของเขาอะนะ
Last player standing.
โอ้มันยังโดนหัว
ไอ้เหี้ย
Long.
อีกเหรอ
คือกูจะ เก็บสไปซ์ไงพี่เดียวแล้วไม่สไนสอง
Last round in the half. Last player standing.
วู้ ทำพร้อมๆกัน
อีกแล้ว
ดูจำนวนนั่นสิ
ว่า
เฮีย โอ้โห
โอเคโอเค Fucking dumbass.
โอ้พี่เนมโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
แรมโบ้
เฮ้ยเฝ้าเฝ้าเอใกล้ให้หน่อยเฝ้าเอใกล้ให้หน่อย
ยิงหน่อย ยิงหน่อย
จะไปชุบ
กูโดนตะปาด
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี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 ้ย
Push you out. Beam sword. Push you out.
โอ้ยเหี้ย กระสุนออกแต่ไม่ตายเหี้ยอะไรว่าร้อยห้าสิบห้า
กูดูอยู่กูดูอยู่
damage
พ่อมึงออฟสามตัวเลยปะเนี่ย
มึงโดนกูแน่บักหอยดวก
เอาวะ
มึงโดนกูแน่มึงต้องโดนแน่ๆถ้ามึงมาเนี่ยมึงโดนแน่ๆ
Last player standing.
อู
เฮ้ย้ไอ้สเปซดอก
ไอ้หนุ่ม
โอ้ย
Attackers win.
การเฝ้ารออย่างมีความหวังที่มันฟินจริงๆเลย
One enemy remaining. Flawless. Player standing. One enemy remaining. Last player standing.